มีตังมานี่เร็ว มานี่ มานี่เร็ว มานี่ มานี่ มามามานี่ เดี๋ยวตกน้ำมานี่เร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วมานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนเร็ว มีตัง มามีตัง ไปหาแม่ป่ะ แม่รออยู่เร็ว เร็ว เร็ว แม่รออยู่ เร็วเร็ว นี่นะครับ ริมน้ำนะครับ เรามาพาน้องมีตังมาทานข้าวกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ นี่นะครับ ถ้าเย็นนี้จะดีตอนเย็นจะดีกว่านี้ครับ นี่ครับ น้องมีตังตังบ๊ายบายสิลูกเร็ว เร็ว เร็ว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  ทำอะไรอะลูก นี่นะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ นี่ มีตัง มีตังมาขึ้นขึ้นบนโต๊ะแล้วลูก เร็ว มาได้แล้ว ลูกสาวมา เร็ว อย่าเดี๋ยวตกน้ำ มานี่ เร็ว เอาเดี๋ยวตกน้ำมานี่เลย ไม่เอามานี่มานี่ ไปหาแม่เลย ไปหาแม่เลย เร็ว เอาเดี๋ยวเขาตีเอานะ เขาตีเอานะ ไปเลย หาแม่เลย เร็ว หาแม่เลย ไปหาแม่ไป เร็ว ไปหาแม่เร็ว มานั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตีเอานะ